สวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมคิงไซโคงนะครับ วันนี้ผมหยิบยกคู่รายการ bundesliga เยอรมันวันเสาร์ที่ 29 เมษายน 2566 ลงเตะในเวลาตี 1:30 นาทีนะครับคู่ระหว่างโบคุมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของ borussia dortmund นะครับ มาดูฟอร์มในลีกของโบคุมนะครับในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ 15 มี 27 แต้มแข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 และแพ้ 18 นัด สถิติก็ได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 1 และแพ้ไป 7 นัด สกอร์ win rate อยู่ที่ 42.9% ส่วนทางด้าน borussia dortmund นะครับอยู่อันดับที่ 1 มี 60 แต้ม แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 19 เสมอ 3 และแพ้ 7 นัด สถิติเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ 15 นัดนี่ชนะ 7 เสมอ 2 และแพ้ไป 6 นัด สกอร์ win rate อยู่ที่ 46.7%นะครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านพ่ายกับโวล์ฟบวกไปได้1-5 นะครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่าง borussia dortmund นะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้4-0 นะครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับที่พบกัน เป็นทาง borussia dortmund นะครับชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดนี้พบกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นทาง borussia dortmund นะครับเอาชนะไปได้3-0 นะครับดูจากฟอร์มการเล่นของคู่นะครับเจ้าบ้านโบคุมอยู่ในช่วงนี้ตกชั้นนะครับแต่ผลงานก็ไม่เป็นใจครับเกมย่อ2เกมนี่แพ้เกมเดียวเกมนี้คงต้องเหนื่อยแล้วนะครับต้องรับระดับทีมแชมป์เกมนี้น่าจะลำบากแต่เกมย่อนี่มี1เกมที่เอาชนะไลป์ซิกไปได้1-0ครับแต่เป็นเกมเดียวที่เก็บ3แต้มได้อีก4เกมนี่แพ้ทั้งหมดเลยมองเห็นว่าฟอร์มไม่แน่ไม่นอนครับส่วนฝั่งเสือเหลืองนี่อยู่ในช่วงมั่นอกมั่นใจครับ3เกมที่ผ่านมาเนี่ยยิงไป9ประตูนะครับเกมนี้มีโอกาสเก็บ3แต้มได้ กองหน้ามั่นใจครับแต่เกมเยือนนี่เป็นคนละทีมกันเลยนะครับยังไม่ชนะใครมา5เกมหลังนะครับมีเสมอ2แพ้3แพ้เยอะอีกด้วยนะครับกองหลังนี่สมาธิไม่ดีนะครับเสีย2ประตูเป็นอย่างต่ำนะครับไปเยือนสตุตการ์ดนี่ทีมท้ายตารางนะครับก็เสมอมา3-3เกมนี้คงเบียดยากครับ เจ้าบ้านต้องหนีตกชั้นด้วยโอกาสออกเสมอกันไปมากกว่าครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับเสมอแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจกลุ่มฟุตบอลที่มีคุณภาพทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเข้ากลุ่มแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลมีความสุขสวัสดีครับ